สวัสดีครับ สวัสดีท่านคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับเพจ ข้าวกล้องมันปูบ้านกินลันทมนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูกรรมวิธีในเรื่องของการเก็บข้าวเปลือกนะครับ หรือว่าหลังจากที่เราทำการสีนะครับ จากเครื่องมาละนะครับ ก็จะมีข้าวเปลือกนะครับปนมานิดหน่อยนะครับ แต่พูดถึงว่านะครับในเรื่องของการเก็บเนี่ย นะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าสีข้าวเปลือกกับสีข้าวที่เป็นเมล็ดเนี่ยนะครับ สีมันจะ คล้ายๆกัน นะครับ วันนี้นะครับก็เลยอยากพาทุกท่านมาดูนะครับ ว่า ก่อนที่เราจะแพ็คข้าวส่งนะครับ เราต้องทำการมานั่งเก็บนะครับ แต่ละเม็ดนะครับออกจากตัว ข้าวสารนะครับเมล็ดข้าวสารเนี่ยนะครับ เพื่อจะทำการแพ็คออกมาแล้วให้มันสวยงามนะครับ แต่ถ้าพูดถึงถ้าลูกค้าท่านไหนที่ได้รับสินค้าไปแล้วมีข้าวเปลือกผสมอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ส่วนในเรื่องของน้ำหนักการแพ็คเนี่ยนะครับ ผมจะแพ็คอยู่ที่ 1 กิโลกรัมต่อ 1 แพ็คนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของแพ็ค 400 กรัมนะครับ
Wow.
25 บาทนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะได้ ขนาดเท่าไหร่นะครับ มีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะครับ ส่วนค่าส่งนะครับ ถ้าเราซื้อ 1 แพ็คนะครับ ค่าส่งจะอยู่ที่ 45 บาทนะครับ ทั่วประเทศไทยเลย แต่ถ้าเราซื้อ 10 แพ็คนะครับ ค่าส่งเหมารวมจะอยู่ที่ 98 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับ ซื้อนะครับ 10 แพ็คขึ้นไปนะครับ ผมจะแถมแพ็คเล็กนะครับ 300 กรัมให้กับทุกท่านนะครับ 1 แพ็คไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ สามารถทัก inbox สอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ